ค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้อยู่กับช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ มื้อนี้อิ๋วก็สิมาถามพี่เฟรมว่าพี่เฟรมมีความฝันมีความเชื่อที่ว่าพี่เฟรมอะได้เอาองค์พญานาคองค์นี้นะคะมาไว้หน้าร้านแล้วพี่เฟรมมีความฝันว่าจั่งใดเดี๋ยวมาถามพี่เฟรมกันนะคะ ค่ะพี่เฟรม
ค่ะ หวัดดีจ้า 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 หวัดดีช่องอิ๋วสายหมอ channel เนาะ
ค่ะ
กะสิมาเว้าให้ฟังนะคะเนาะ เผอิญว่าก็เอาองค์ปู่นี่นะคะ องค์ปู่ องค์ องค์ปู่นี่มา มาแต่โดนแล้วล่ะ มาตั้งแต่ได้ปี ได้ปีหนึ่งนะคะเนาะ ได้ปีหนึ่ง แต่ว่ามื้อก่อนที่สิเข้าพรรษาเจ้าของเนี่ยฝันน่ะค่ะ ฝัน ฝันว่าปู่เนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไป ไปจำศีลน่ะนะ แต่ว่าขอผ้าขาวเนี่ยมาผูกไว้จักหน่อยนะคะเนาะ มาผูกผ้าขาวเนี่ยมา มาไว้จักหน่อยแหน่ แล้วบัดนี้หั้นสิมีพญานาคสององค์นะคะ เลื้อยอยู่หน้าบ้าน เลื้อยอยู่หน้าบ้านกันไว้บ่ให้ไผเข้าน่ะค่ะ จนกว่าที่เพิ่นนะคะสิได้ อ่า ผ้าขาวผืนนี้นะคะ ผ้าขาวผืนนี้ แล้วบัดนี้หั้นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า เป็นหยังที่ไปที่มาคือเอาผ้าขาวมาให้ ก่อนหน้านี้นะคะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เลยบอกว่าลั่นวาจาไปเลยนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าบ่ให้เลขก็สิบ่ให้เจ้าของว่าจั่งซี้เลยนะคะ
อื ม
บัดนี้เพิ่นก็คืนที่สองก็ฝันอีก ฝันความเก่าเลยค่ะฝันความเก่าเลย
อืม
เพิ่นน่ะเขียนเลขใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ไว้ สามห้าเปิ้งเกิ้งบักใหญ่เลย
ป๊าดติ
สามห้าเปิ้งเกิ้งบักใหญ่เลย พี่น้องคะบอกตัวเดียวเท่านั้นนะคะ บอกตัวเดียวเท่านั้น ลอตเตอรี่ที่ ที่เฟรมซื้อก็สิมีแต่สามห้าบ่ได้ซื้อห้าสามเลยเดะ
เออ
บ่ได้ซื้อห้าสามเลยแต่ว่างวดนี้
แม่นค่ะ พี่เฟรมเอาลงอยู่ค่ะเพราะว่าฟรีตั้งแต่อ่าสามห้าเนาะแต่ว่ามันออกห้าสาม
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็บอกตรงตรงเนาะว่า ก็บอกเพิ่นว่า เราก็นอนก่อนสินอน เราก็บอกว่าเรา โอ๊ย ปู่จ๋าหนูคือจั่งทางทันได้รวยแท้
อืม
คือ คือ <chuckles> ให้อีกจักงวดได้บ่ ก็เว้าตรงตรงเนาะ
เออ
ให้ ให้ ขออีกจักงวดได้บ่
โอ๊ยให้อิ๋วนำเด้อค่ะปู่
แล้วบัดนี้ปู่เพิ่นก็มาบอกอะล่ะค่ะ
<chuckles>
ใกล้ใกล้วันเนาะ วันที่สิบห้านะคะเนาะ เดี๋ยวให้อิ๋วสายหมอมา มาอีกเทื่อหนึ่งนะคะเดี๋ยวสิบอกนะคะ
โอ๊ยแสดงว่า วันที่สิบห้าอิ๋วจะได้มาตามติดให้อีกนะคะ
ค่ะ มาตามติดให้อีกนะคะ เพราะว่าถามว่าได้แล้วบ่
อืม
ได้แล้ว เอาเลขมาเสี่ยงใส่หัวบ่อนอนไว้แล้วก็ฝันดีคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ได้แล้วบ่คะ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
เนาะ ได้แล้วค่ะ จั่งใดก็วันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันเนาะ ก็สิเอาลงให้นะคะเนาะ
เพราะว่าตอนเนี้ยก็ยังบ่ทันได้มั่นใจปานใดเดี๋ยวให้พี่เฟรมเลาฝันอีก
ค่ะ จ้ะให้มั่นใจจักหน่อยก่อนนะคะเนาะ อันนี้คันบ้านไผมีก็เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษา ปู่เพิ่นก็สิไปจำศีลเนาะ เอาผ้าขาวมาผูกไว้จักหน่อยแหน่
หรือว่าเพิ่นมาบอกเนาะว่าเพิ่นสิไปจำศีลอืม
ค่ะ แม่นค่ะ งวดที่แล้วก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องคะ ก็ได้จักนิดจักหน่อยเนาะ บ่ได้หลายปานใด
แต่ก็ได้เนาะค่ะ
เออแต่ก็ ก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินค่ะ
นี่ค่ะคือเป็นที่พี่เฟรมเพิ่นเอาเฮ็ดไว้ให้นะคะ
เนาะ
นี่ค่ะ โดยปกติเปิดน้ำออกทางปู่บ่คะ หรือว่าอ๋อเปิด
ค่ะเปิดค่ะปกติสิเปิดค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะ
งามบ่คะ
เพราะว่าเพิ่นก็ไปจำศีลน่ะค่ะ
อืมแม่นตอนนี้ก็น่าจะไปจำศีลนั่นล่ะค่ะแต่เราก็มากวนเพิ่น
ค่ะไปจำศีลค่ะ
เลขอยู่หม้องใดเกาะคะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะเปิ้งเกิ้งเลย
อ๋อ
เขียนไว้ตรงนี้เลย สามห้าตัวเดียว
อืมก็บ่บอกแหน่เนาะค่ะ เพิ่นบ่บอกเราเดะค่ะ เพิ่นไปซื้อผู้เดียว เพิ่นเอาลงเฟซมีแต่สามห้า
แต่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็บอกหม้องเก่า คือหม้องนี้หม้องเก่านะคะเนาะ
อื
แล้วก็ฝันติดต่อกัน
ม
สอง คืนคือกันค่ะ
เบิ่งติล่ะค่ะงามคัก
เหมือนกันเลยเว้ามาแล้วก็ขนคิงลุกเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ ไผบ่เชื่อก็ เราก็หะ ห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะ จั่งใดก็ทุกสิ่งอย่างมันคือการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่น้องขา
ค่ะ อิ๋วก็สิบ่กวนแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็ดึกแล้ว
ค่ะ
ห่าปู่เพิ่นไปหยังเกาะจำศีลค่ะ
จำศีลค่ะ
เดี๋ยวก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องนะคะ ขอให้ปู่เพิ่นมาบอกหวยพวกเราอีกนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกับอิ๋วใหม่นะคะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ